เมนูที่ไว้สำหรับกินกับผักเยอะๆเลยนะครับ รสชาติครบรสเลย หลนปลาเค็มครับ มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดมัน หอมครบรสทีเดียวครับ เริ่มนำปลาอินทรีเค็มนะครับ มาทอดให้เหลืองกรอบก่อนเลยนะครับ
ทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
เมื่อทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเอาแต่เนื้อๆออกมานะครับ
หมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
นี่คือกลิ่นและรสชาติหลักของ เมนูเราวันนี้เลยครับ ต่อไปก็ไปตั้งกระทะใหม่อีกทีหนึ่ง ใส่หัวกะทิลงไปครับ ใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมหมดแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยลงไปเพิ่มกลิ่นด้วยครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลง
ตามต่อด้วยหอมแดงซอยครับ
จากเครื่องปรุงทานสมันด้วยใจใส่ ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟจริงๆ
แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาอินทรีเค็มที่เราแกะไว้เมื่อสักครู่นี้แหละครับ เทลงไปเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
เห็นเท่านี้ก็กลืนน้ำลายแล้วครับ ตอนนี้กลิ่นของกะทิ กลิ่นของตะไคร้ กลิ่นของปลาเค็มขึ้นมาหมดแล้ว คราวนี้ก็เติมด้วยหมูสับลงไปอีกครับ
สอนทำอาหารไทย ไม่ต้องพึ่ง
รอจนกว่าหมูสับของเราจะสุกนะครับ
ก็พอใจ
แล้วก็เติมหัวกะทิลงไปเพิ่มความ เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เพิ่มความมันครับ
รับรองไม่มีใครผ่าน
ดูสิครับ สีสันก็น่ากินมากๆ คราวนี้ก็ใส่พริกชี้ฟ้า3สีลงไปนะครับ
ทำให้ทุกคน
สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงครับ
สักครั้งรับรอง
ดูสิครับ
ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
คนอีกเล็กน้อยนะครับ ให้ ทุกอย่างสุกให้หมด แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ตามต่อด้วยน้ำมะขามเปียกครับ เชฟใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับ ก็ซื้อสำเร็จรูปมาไว้ หรือไม่ก็ทำเตรียมไว้ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดซอยลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัว
โอ้โห อย่างที่บอกครับ กลิ่นนี้ตอนนี้เตะจมูกไปหมดแล้วครับ เตรียมผักไว้ทั้งสวนยังได้เลยนะครับ ตอนนี้
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอม
คนไทยนี่ช่างรังสรรค์เมนูออกมาได้สุดยอดจริงๆครับ คนไทยโบราณของเรา ดูสิครับ อีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ เปลืองข้าวมากๆ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้มาทำตามกันนะครับ